สวัสดีครับ สงครามยูเครนมันก็มีหลายแง่มุมที่ต้องพิจารณา ในระหว่างการต่อสู้ก็มีหลายฝ่ายหาทางออกด้วยการเจรจา หรือว่ามีข้อเสนอแนะเพื่อให้มีการพิจารณา ในการที่จะนำไปสู่การหยุดยิง รัสเซียนี่คือผู้บุกรุกรัสเซียผิดอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่รัสเซียนะครับเป็นประเทศใหญ่ มีสนธิสัญญา มีข้อตกลงระหว่างมหาอำนาจ อันนี้พูดตรงๆคือสหรัฐอเมริกานะครับ ไม่สามารถบุกตบได้ ไม่ใช่ว่าสหรัฐอเมริกาสู้รัสเซียไม่ได้ แต่ว่ามันจะเป็นสงครามใหญ่ได้รับผลกระทบนี้ไปทั่วโลก และมันต้องหันกลับมาดูที่ต้นเหตุ ว่ามันมีเหตุผลเพียงพอที่จะลงไม้ลงมือกันระหว่างมหาอำนาจนี่หรือไม่ ในเมื่อเงื่อนไขมันเป็นแบบนี้นะครับ เราจึงเห็นสหรัฐอเมริกาเนี่ยแค่ส่งอาวุธในเชิงป้องกันให้กับยูเครนนี้เท่านั้น ในส่วนของยูเครนเองก็อยากได้ความช่วยเหลือนี้ทุกอย่าง จนถึงขั้นยึดพื้นที่คืนจากรัสเซียได้ทั้งหมด ยังไม่พอนะครับ ยูเครนเนี่ยยังต้องการให้ช่วยฟื้นฟูยูเครนหลังสงครามอีก ราคาคร่าวๆเดือนละ สองแสนล้านไม่มีกำหนด แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยจะเป็นคนจ่าย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราต้องแยกแยะระหว่างความถูกความผิดกับชีวิตจริง แน่นอนว่ารัสเซียนี้เป็นฝ่ายผิด สมควรที่ต้องถอนทหารคืนพื้นที่ แล้วก็จ่ายค่าปฏิกรรมสงคราม แต่ว่ารัสเซียนี้ไม่ยอม รัสเซียถล่ม ส่วนยูเครนอาวุธไม่เหลือแล้วละครับ เพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาและก็ตะวันตกเนี่ยต้องรับผิดชอบทั้งหมด ทั้งจัดหาอาวุธ จัดหางบประมาณมาจ่ายเงินเดือนข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ซึ่งมันก็เป็นเงินที่สูงมาก จนบางประเทศไม่อยากเข้ามายุ่งในเรื่องนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาเสียเงินมหาศาล แล้วก็ไม่ได้อะไรกลับคืนเลยนะครับ เราจึงเห็นหลายประเทศเนี่ยสงวนท่าที นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้น ซึ่งเราก็ต้องยอมรับ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยอยากเห็นยูเครนชนะ อยากเห็นรัสเซียนี่พ่ายแพ้ แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงในข้อนี้ว่ามันมีข้อจำกัดในการช่วยเหลือยูเครนนะครับ ในตอนสงครามเริ่มก็มีหลายภาคส่วนเข้ามาช่วยยูเครนนะครับ นอกจากรัฐบาลของประเทศต่างๆแล้วก็ยังมีเอกชนอีกมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือ SpaceX ของ อิลอน มัสก์ โดย อิลอน มัสก์ นะครับ ได้เปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตดาวเทียมแก่ยูเครน ผ่านดาวเทียม Starlink เพราะว่ารัสเซียนี่ยิงถล่มระบบสื่อสารของยูเครนตั้งแต่วันแรก ทำให้การสื่อสารอินเทอร์เน็ตล่มทั้งประเทศ ทำให้ยูเครนใช้ประโยชน์จาก Starlink โดยเฉพาะทางการทหารนะครับ เรื่องนี้ทำให้รัสเซียนี่ไม่พอใจมาก เพราะว่ามันสร้างความได้เปรียบให้กับยูเครน แน่นอนว่ายูเครนใช้ Starlink แบบฟรีนะครับ จนหลายเดือนที่ผ่านไปนะครับ อิลอน มัสก์ เจ้าของ Starlink ออกมาเสนอแนวความคิดที่จะนำไปสู่การเจรจาหาข้อยุติในสงครามยูเครน อีลอนเสนอว่ายูเครนเนี่ยควรยกไครเมียให้กับรัสเซียอย่างเป็นทางการ แน่นอนว่าทำให้ชาวยูเครนนี่ไม่พอใจ เรื่องไครเมียนี่มันเป็นเขตปกครองตนเองมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว โซเวียตเอามารวมกับยูเครนภายหลังนะครับ มันไม่ใช่ของยูเครนมาตั้งแต่ทีแรก และไครเมียมีคนยูเครนอยู่น้อยมาก ส่วนมากก็จะเป็นรัสเซียและก็ทาทานะครับ และไครเมียเนี่ยได้ทำประชามตินี้ไปแล้ว มีมติไปรวมกับรัสเซีย ต่อให้ทำประชามติหนึ่งร้อยครั้งผลก็ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่าคนไครเมียส่วนมากเนี่ยเป็นรัสเซีย มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรั้ง ถ้ายูเครนจะสู้เรื่องนี้มันไม่มีวันจบ นั่นคือความจริงที่มันเกิดขึ้น เรื่องไครเมียแม้แต่สหรัฐอเมริกากับ NATO ยังไม่ค่อยโวยวายอะไร เพราะว่ารู้เรื่องราวนี้ดีอยู่แล้ว เราก็ลองพิจารณาดูเรื่องนี้นะครับ ต่อมาอีลอนเสนอว่าสี่แคว้นให้ทำประชามติใหม่ให้เป็นธรรม เรื่องนี้เป็นแค่หลักการเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันยากแล้ว เพราะชาวยูเครนเนี่ยอพยพออกเป็นส่วนมาก ที่เหลือจะเป็นเชื้อสายรัสเซียนี้ซะเป็นส่วนใหญ่ เรื่องนี้ก็ไม่เข้าหูรัฐบาลยูเครนนี้เท่าไหร่นะครับ อีกเรื่องที่อีลอนเสนอก็คือให้ยูเครนเนี่ยวางตัวเป็นกลาง นอกจากไม่เข้าหูรัฐบาลของยูเครนแล้วนะครับ ทูตของยูเครนยังใช้คำรุนแรงด่าอีลอนในสื่อออนไลน์ หลังจากผ่านมาหลายสัปดาห์ ล่าสุดนี้อีลอนได้กล่าวว่า SpaceX ไม่สามารถช่วยยูเครนแบบไม่มีกำหนดได้ หมายความว่าต่อไปนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตดาวเทียมที่ยูเครนใช้ อีลอนจะไม่ให้แล้ว และยูเครนไม่ต้องจ่ายเงินย้อนหลังที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันแล้วไป อีลอนนี่กล่าวว่า Starlink มีค่าใช้จ่ายเกือบ ยี่สิบ ล้านเหรียญต่อเดือนนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทต่อเดือน เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปเปล่าๆ ที่ผ่านมา SpaceX ใช้เงินกับยูเครนนี่ไปแล้ว แปดสิบ ล้านเหรียญนะครับ ก็ประมาณ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท มีรายงานว่า SpaceX ได้ส่งจดหมายถึงกลาโหมสหรัฐอเมริกา ว่าอาจต้องหยุดให้บริการ Starlink เว้นแต่กองทัพสหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการนะครับ เรื่องนี้รองนายกรัฐมนตรีของยูเครนนี่กล่าวว่าถ้า Starlink หยุดมีผลร้ายแรงต่อยูเครน เพราะว่ายูเครนเนี่ยใช้ในการสื่อสาร ถ้าไม่มีนี่แย่แน่ๆ ซึ่งเราก็ได้แค่หวังว่าจะคุยกันได้นะครับ ถ้ามองอย่างเป็นกลางเนี่ย อีลอน มัสก์ก็แค่แสดงความคิดเห็น ยูเครนจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ซึ่งทูตของยูเครนก็ใช้คำแรงไปไม่ใช่ภาษาทูตนะครับ เรียกว่าพลั้งปากไปหน่อย จริงๆข้อเสนอของอีลอนหลายประเทศก็คิด รวมถึงประเทศ NATO อื่นๆ นี่คือความจริงในสงครามยูเครน เราก็ได้แค่ติดตามข่าวว่าสงครามเนี่ยมันจะไปถึงไหน ถึงจะเข้าเงื่อนไขการเจรจา แต่ระหว่างนี้ยูเครนก็สู้เต็มที่ไว้ก่อน นอกจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีนะครับ